ราศีเมษให้กับดวงดีๆฮะครึ่งเดือนแรกครับ1ถึง16นะฮะเดือนพฤศจิกายนนะครับไว้นะฮะเดือน11แล้วนะฮะอีก ไม่ถึง2เดือนนะครับก็เข้าใกล้ ปีใหม่นะครับโอเคมาเรื่องแรกครับเรื่องงานก่อนนะฮะจริงๆมันคือดวงครบจบทุกอย่างในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับงานครับ ดวงการงานเริ่ม ดีขึ้นนะฮะเนื่องจากว่า หลังวันที่3นะครับหลังวันที่3เดือนพฤศจิกายนนะครับดาวการงานโคจรเดินหน้าหรือว่าง่ายๆคือเขาโคจรวิปริตงานเรานะฮะสังเกตงานเราไหมผันผวนวุ่นวายแล้วก็เดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวชะลอเดี๋ยวแทรกด่วนหรือเบรกอีกอะไรเงี้ยคือมันก็เรียกผันผวนนะฮะเหมือนคนเดินแบบเมาๆนะฮะแต่ว่าหลังจากนี้ครับจะส่างแล้วนะฮะก็คือหลังวันที่3ดาวเริ่มเดินหน้างานคิดอ่านประการใดก็เริ่มที่จะมีช่องทางหรือว่างานมีอะไรต่อเนื่องมันมีคำว่าต่อเนื่องนะฮะ ช่วงที่ผ่านมามันไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับมันผันผวนแต่จากนี้ไปมันก็จะมีความต่อเนื่อง ในเรื่องงานเพิ่มมากขึ้นแต่คำว่าต่อเนื่องไม่ใช่ว่าต้อง ราบรื่นนะฮะคนละความหมายกันนะฮะต่อเนื่องก็คืออะไรที่ติดขัดมันจะไปได้ต่อ งานใดที่ถูกเบรกเดินหน้าต่อแต่ว่าอุปสรรคต่างๆมันก็มีมาตามปกติเนาะ งานเรายิ่งใหญ่งานเรายิ่ง ทำอะไรที่มันซับซ้อนนะฮะหรือว่างานอะไรที่มันทำหลากหลายอย่าง มันย่อมมีอุปสรรคเสมอนะครับฉะนั้นให้รู้ว่าโอเคงานเนี่ยผ่านนะครับในเรื่องของงานเดินหน้ามีเรื่องดีๆเข้ามามากขึ้นอะไรที่ติดขัดจะเริ่มคลี่คลายปัญหาต่างๆหรือปัญหาเรื่องคนยังวุ่นวายวุ่นวืออยู่นะครับ คนยังสร้างปัญหาจุกจิกให้เราอยู่แล้วก็ ช่วงนี้เราพยายามขวนขวายหาช่องทางงานพิเศษหรือช่องทางอื่นๆที่เราทำได้ก็จะทำไปเต็มที่นะฮะถ้าดูโดยรวมแล้วช่วงนี้ดวงงานเด่นแก้ปัญหาการงานได้อะไรที่ติดขัดหรือว่าไอเดียต่างๆที่เราอยากทำมานาน สามารถหยิบจับขยับขยายทำในช่วงนี้ได้นะฮะ ช่วงนี้พยายามคัดสรรงานหรือภารกิจที่ทำให้มันแบบเกิดประโยชน์สูงสุดให้ได้นะครับเนื่องจากว่า มันจะมีปัจจัยหลายเรื่องคืองานด่วนๆจะเข้ามา งานแทรกจะเข้ามา ค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันจำเป็นต้องใช้มันสูงขึ้น ฉะนั้นถ้าเราทำอะไรเดิมๆมันก็จะเหนื่อยเยอะขึ้นเพราะว่า หลายๆอย่างมันรุมเร้าเข้ามานะนึกออกไหมฮะฉะนั้นนะครับนี่คืออะไรที่เป็นช่องทางการ หางานหรือหาเงินเพิ่มหรือช่องทางที่จะมองอนาคต ใกล้ๆไกลๆไว้หน่อยนะครับว่าทำอะไรได้อีกก็เอามาทำร่วมด้วยนะครับโอเคนะฮะเหนื่อยเยอะหน่อยแต่คุ้มค่าจริงๆครับในความเหนื่อยจากนี้ไปนะฮะ ต่อมาเรื่องของเงินทองนะครับช่วงนี้ ช่วงดาวการเงินเด่นนะครับช่วงนี้มัน มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะเรื่องของเงิน บางทีนะเรียกว่าช่องทางการเงินพิเศษก็มี หรือจะหาเงินได้เพิ่มมากกว่าเดิมนะครับ จังหวะดาวการเงิน ตอนนี้ณปัจจุบันที่ฟังคลิปนี้นะฮะใครที่ฟังคลิปนี้อยู่ในช่วงเดือน ตุลานะครับหรือว่าต้นพฤศจิกายนนะฮะดาวเงินยังโคจรอยู่วิปริตอยู่นะครับ เรียกว่าโคจรอยู่มรณะอยู่ฮะมันก็ผันผวนเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวมรณะเดี๋ยววิปริตนะครับแต่ตอนนี้มรณะอยู่นะครับเงินทองนะฮะ และเดี๋ยวพอเข้าวันที่9ไปต้นไปนะครับ ดาวการเงินจะเริ่มเดินหน้านะครับเพราะฉะนั้นพอดาวการเงินเริ่มเดินหน้ามันก็จะมี ก็เรียกว่าช่องทางการเงินพิเศษหรือเงินที่ควรได้ก็จะได้หรือมีโอกาส จะหารายได้ทางใดทางหนึ่งหรือว่าหาวิธีอุดรอยรั่ว เรื่องเงินได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับฉะนั้นก็พยายามประคองประคองนิดนึงนะฮะแปลว่าคลิปนี้อยู่ประมาณ 15-16 วัน มันก็ต้องเริ่มเงินที่จะเห็นผลนะฮะก็หลังวันที่9เป็นต้นไปนะฮะแต่ว่าช่วง ต้นเดือนก็จะมีค่าใช้จ่ายไหลต่อเนื่องนะ ฉะนั้นช่วงนี้ก็ประคองประคองไว้นิดนึงเนาะอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบรกเบรกเบาๆนะครับแต่โดยรวมนะฮะผลการประกอบการต่างๆถ้าดูโดยรวมของครึ่งเดือนแรกก็ถือว่าเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะฮะช่วงนี้หาช่องทางการเงินพิเศษได้ก็หาหรือว่าจะหาวิธีขยายฐานลูกค้าอย่างไรก็ตามนะครับหรือหาช่องทางที่จะให้ผลงานมาดีขึ้นนะฮะจะหาคนมาช่วยเพื่องานมันเสร็จไวอะไรก็ตามนะครับคือช่วงนี้พยายามเร่งสปีดงานแล้วก็เงินเต็มที่นะครับเพราะว่าผลลัพธ์ถือน่าพอใจ และจ่ายจุกจิกต้นเดือนเยอะมากนะครับ ถึงบอกว่าช่วงนี้อะไรที่เบรกได้เบรกนิดนึงเนาะโอเคฮะต่อมาเรื่องของ ก็เรียกว่าความรักนะฮะคนที่โสดครับระยะนี้ ช่วงต้นเดือนทั้งโสดและไม่โสดฮะ ช่วงต้นเดือนนะฮะก่อนถึงวันที่9นะครับดาวความรักเราของเรายังอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับอาจจะมีเรื่องแฟนป่วยไม่สบายมีเรื่องเจอบ้างไม่เจอบ้างต่างคนต่างยุ่งๆหรือมีเรื่องของ ขัดแย้งเล็กๆน้อยๆอะไรต่อกันนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็พยายามเลี่ยงๆการทะเลาะนะฮะแล้วก็พยายามเอาใจใส่หรือง่ายๆคือให้กำลังใจกันและกันเยอะๆนะครับในช่วงต้นเดือนมันจะมีเหตุให้คิดมาก ระหว่างกันอยู่บ้างนะฮะแต่พอหลังวันที่9ดาวศุกร์นะครับโคจร หลุดจากมรณะนะครับไปอยู่ในตำแหน่งแห่งความสุขนะฮะ มันก็จะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับหรือมีโอกาสช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เต็มที่มากขึ้นนะฮะก็โอเคนะ แต่คนที่โสดอยู่โสดสนิทอยู่ช่วงนี้เก็บเงียบตัวเก็บตัวเงียบกันนะครับจำศีลก่อนนะฮะบางคนบอกโหจำศีลมาตั้งนานแล้วฮะ จำศีลจะเป็นพวก ปลาดุกนะฮะที่อยู่ใต้พื้นดินแข็งนะฮะ นี่นะครับบางทีช่วงนี้ก็เก็บเงียบไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งเปิดตัวนะยังไม่ค่อยโอเคนะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับปวดหัวร้อนในเจ็บคอกรดไหลย้อนท่านมีไวโซครับจุกเสียดในท้องลมกรดแก๊สเยอะนะครับฉะนั้นระวังเรื่องอาหารทำให้ป่วยนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับจังหวะดาวเกี่ยวข้อง กับเรื่องของท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับแต่ต้องบอกหรือบอกนะฮะว่า ท่านที่อยู่ในวัยสวระวังอีกอย่างคือโรคประจำตัวนะครับฉะนั้นนะครับสรุปสุขภาพร่างกายผมห่วงเรื่องโรคประจำตัวนะฮะแล้วก็มีโดนเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆแล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครที่เป็นความดันหรือโรคประจำตัว แบบอื่นๆนะครับไม่ได้เป็นมานานแล้วอะไรเงี้ยต้องระวังนะครับโอเคเนาะต่อมาครับเรื่องของมาท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับช่วงนี้ มุมดาวมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นครับ สามารถหยิบจับขยับขยายทำอะไรล่วงหน้าไปก่อนได้นะฮะสิ่งต้องระวังอย่างคือระวังคนผิดนะผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจาบางที จะมีคนที่ พูดแล้วเขาไม่เข้าใจเรานะฮะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดวาจานิดหนึ่งแล้วก็ระยะนี้มีดวงเด่นเรื่องของการแก้ปัญหานะครับช่วงนี้จะแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็สามารถแก้ได้นะครับ โอเคนะฮะต่อมาครับ เลขมงคลครับเป็นดังนี้ครับ มีเลข 0789 นะครับแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข 2 สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ มีสีชมพูนะฮะมีสีแดงนะครับมีสีน้ำเงินครับแล้วก็สุดท้ายคือสีม่วงครับส่วนสีที่เลี่ยงหรือว่าไม่ค่อยใช้คือสีน้ำตาลนะครับวันที่ดีครับมีดังนี้มีวันอาทิตย์นะฮะวันพุธนะครับแล้วก็วันจันทร์ครับวันที่ติดขัดคือวันพฤหัสครับรวมถึงเรื่องของการทำบุญนะฮะมีโอกาสทำบุญ เกี่ยวกับการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์นะครับดีมากๆนะฮะ ถ้าไม่มีโอกาสก็หาโอกาสนะครับ หรือทำตามกำลังของเรานะครับ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของบุพการีฮะจริงๆปกติเราก็ดีต่อบุพการีของเราอยู่แล้วนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็เสริมเพิ่มสักหน่อยให้ได้มีความสุขนะฮะทำบุญกับบุพการีเจริญนะครับหรือทำให้เราเรียกว่าชีวิตถึงจะตกต่ำมันจะมีเขาเรียกว่ามือที่มองไม่เห็นมาช่วยเสมอนะฮะมันเป็นกุศลนะครับโอเคครับต่อมาฮะมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของท่านที่ช่วงนี้นะครับมีอะไรที่ไม่ค่อยชอบใจนะฮะอันนี้ผมเตือนนิดนึงว่าช่วงนี้ถ้าใจคอหดหู่ในวันไหนวันนั้นต้องระวังเป็นพิเศษฮะช่วงนี้เซนส์แรงนะครับมีโอกาสที่ สิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เรากังวลนะฮะมันจะเกิดได้ฉะนั้นช่วงไหนได้รู้สึกใจคอไม่ดีวันนั้นก็ต้องระมัดระวังในวันนั้นเป็นพิเศษนะฮะอาจจะมีเรื่องที่เจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือมีปัญหาบางอย่างนะครับแต่ไม่มีอะไรรุนแรงนะฮะก็เล่าให้ฟังก่อนนะครับ มีโอกาสทำบุญอีกอย่างฮะคือเกี่ยวกับเด็กพิการคนชรานะครับแต่มาท่านยังเรียนอยู่นะฮะช่วงนี้มันจะมึนๆงงๆโกงๆหน่อยนะครับ เรื่องเรียนมีปัญหาในมุมของ ความจำนะฮะแล้วก็การเข้าใจนะฮะมันไม่ค่อยมีสมาธิในการอ่านหนังสือพยายามหา ช่องทางนะฮะหาเวลานะครับในการ อ่านหนังสือนะฮะหรือว่าหาคนมาช่วยติวช่วยเทรนนะฮะ ที่ไหนนั่งตรงไหนหรือเวลาไหนที่เราอ่านแล้วมีความสุขหรืออ่านแล้วมีความจำมากที่สุดก็หาจังหวะสถานที่หรือเวลานั้นๆนะครับโอเคต่อมาเรื่องของ ท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้มีดวงช่วงนี้ฮะระวังเขาป่วยไม่สบายนะฮะหรือว่าจะมีเรื่องของกังวลใจนะครับหรือว่ามีอะไรที่แบบทุกข์ตังหงิดตังหงิดนะฮะหรือว่าทุกข์ลึกๆนะฮะหรือมีความกังวลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะ ช่วงนี้จะให้เวลาก็ได้หรือบางทีเราก็ดูตามสมควรนะว่าจะยังไงกับช่วงนี้ดีนะฮะแต่โดยรวมนะฮะก็ดูแล้วเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงก็จะทำให้เรากังวลเล็กน้อยเพราะฉะนั้นหาโอกาสจังหวะดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะครับโอเคนะฮะต่อมาเรื่องของ คนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะฮะ โชคลาภมันไม่ได้มาจากเสี่ยงแบบโดยตรงแต่มันเป็นโชคจากข่าวดีเรื่องงาน หรือว่ามีเงินฟลุกๆจากการลงทุนหรือมีคนช่วยเหลือหรือว่าอยู่ๆมีงานแทรกเข้ามาให้เราทำแล้วเราก็ได้ตังค์เห็นไหมมันจะมาจากความเหนื่อยยากลำบากระดับหนึ่งเนาะมันไม่ได้มาง่ายๆนะฮะแต่ยังไงก็ได้นะครับบทสรุปครับช่วงขวบครึ่งเดือนแรกนี้มีเรื่องดีๆนะฮะในเรื่องหลายเรื่องนะครับที่มากกว่าเรื่องไม่ดีแล้วก็ถ้าเจออุปสรรคต่างๆเดี๋ยวสุดท้ายแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนะครับนี่คือจุดเด่นของช่วงเดือนนี้เลยแต่ว่าเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังบางเรื่องนะที่บอกไปนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายนะโอเคครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ